อัปเดตนาข้าวแบล็คเบอร์รี่ที่ฮักสเตย์โคกหนองนาครับ ก็จะเกี่ยววันอาทิตย์นี้นะครับ นี่น้ำในนาก็ยังเยอะอยู่ครับ นกก็แบ่งกินข้าวไปเยอะแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่บ้างนะครับ ก็จะเอาแรงสามัคคีเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาตินะครับ วันอาทิตย์นี้นะครับ วันที่ 24 กันยายน 2566 ครับ ก็จะเอาแรงสามัคคีเกี่ยวข้าวกันนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 นะครับ กันยายน 2566 ครับ ก็มีกิจกรรมนะครับ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้พี่เดชนะครับ ก็เริ่มทำการเกี่ยวตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็นำไปนวดที่โรงจอดรถนะครับ นี่ครับหัวหน้าทีมครับ หัวหน้าทีมพี่เล็กครับนี่ หัวหน้าทีมเกี่ยวข้าวมาเองนะครับ นี่ ก็จะเกี่ยวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะขนไปตรงนู้นนะครับ จะไปนวดข้าวที่โรงรถนะครับผม อันนั้นเป็นที่ประชุมครับผม คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จครับวันนี้ พี่โบ ยกทางนู้นครับ เดี๋ยวช่วยนี่ วันนี้ครับวันที่ 24 ครับ กันยายน 2566 ครับ ที่ฮักสเตย์โคกหนองนาก็ได้ทำการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ นี่ครับ ก็มีพี่เล็ก พี่แดงนะครับผม แล้วก็พี่เดชครับผม เครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติลพบุรีนี่นะครับ พี่โบครับ เก็บข้าว เดี๋ยวจะทยอยขึ้นรถไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้แดดกำลังเปรี้ยงเลยนะครับ ร้อนมากครับผม ที่ฮักสเตย์โคกหนองนาครับ เกี่ยวข้าวครับ เกี่ยวข้าวที่ฮักสเตย์โคกหนองนานะครับ อันนี้พี่เล็กนะครับ
มีน้ำไม่มีปลาเลย
ก็เริ่มเกี่ยวตั้งแต่สายๆแล้วครับ อันนี้ผ่านไปหนึ่งงานนะครับ เหลืออีกประมาณหนึ่งงานครับ ฝั่งทางนี้นะครับ อันนี้พี่เดชพี่โบนนท์พี่โบ
ข้าวในน้ำมี
แล้วก็ทยอยข้าวขึ้นรถตรงนู้นนะครับนำไปนวดที่โรงจอดรถนะครับ
ปลาลงอยู่ในร่องหมดแล้ว
กสิกรรมธรรมชาติ สะอาดไร้สารเคมี ปลอดภัยและชั่วนาตาปี อากาศดีมีให้เราหายใจ กสิกรรมธรรมชาติ ประกาศให้รู้ทั่วไทย ควานทองของเราสดใส ต้องร่วมใจไม่ใช้สารเคมี หยุดหยุดใช้สารเคมี รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีไม่ดี หลายคนตายเพราะสารเคมี คิดดูสิจะใช้มันทำไม กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลพื้นดินถิ่นไทย ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เราจะไม่ใช้สารเคมี หยุดหยุดใช้สารเคมี รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ดีไม่ดี หลายคนตายเพราะสารเคมี คิดดูสิจะใช้มันทำไม กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลพื้นดินถิ่นไทย
นี่ก็การนวดข้าว
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เราจะไม่ใช้สารเคมี กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลและพื้นดินถิ่นไทย ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจขจัดออกไปให้พวกสารเคมี กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลและพื้นดินถิ่นไทย อาจารย์ยักษ์คือหัวเรือใหญ่ที่ระพันท้ายพร้อมตายเพื่อแผ่นดิน กสิกรรมธรรมชาติ ดูแลและพื้นดินถิ่นไทย อาจารย์ยักษ์คือหัวเรือใหญ่ที่ระพันท้ายพร้อมตายเพื่อแผ่นดินที่ระพันท้ายพร้อมตายเพื่อแผ่นดินที่ระพันท้ายพร้อมตายเพื่อแผ่นดิน